วันนี้ก็มาอยู่ในช่องอั่งเปา Channel วันนี้เราก็จะมาเล่นอังจุตี้ไฟกับบอลนะครับเพราะว่ายังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มา
เธออยู่บนหลังคาแล้วนะ
เราจะแค่กัน
นี่ไงสะพานไม้ไผ่
สาวน้อยนะสาวน้อยพี่เป็นสาวน้อย เราเล่นแค่รอบเดียวนะครับ
ขึ้นมาดินดินมา ที่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
ทำงานเพราะเอา
สีอะไร ที่มันเป็นสี น้ำ
สวัสดีใครอ่ะ
เอ้ย
ขอไปด้วยนะครับ
สีฉันไหนสีอะไร
นักมายากล
สี
กำลังทำเควสอยู่ ทำไม ไป คุย
สี
ไม่ได้ออกเลย
ฉัน เลย สี สีฉัน อุ้ย เธอนี่สีฉัน เอ้ยฉันไม่ได้พูดจริง อันนี้ที่ฉัน
นี่เนี่ย
คือต้นไม้เหรอ
เหมือนหัวใจแตกต่าง หมอ
เอ๊ะกูตาย กูตาย
เงียบอย่าพูดดัง ก็ถอดรหัสไปเรื่อยๆ อันแน่ ไม่ส่งซิกเลยนะว่าอยู่ไหน อุ้ยพ่อตาย
ใส่ยากค่ะ
รอหนูด้วย
นี่มันไป
โหช่วยกันเลย
เล่นแทน
ช่วยให้ปวด รอหนูจะถอด หนูจะถอดรหัสยังไงพี่ แต่
สองคนนี้ เอ้ยจะต้องเรียน แล้ว เออ แค่เราอยู่ตรงนี้ เราก็อยู่นี้นะคะเราอยู่
ดูที่แบบ
เฮ้ยเก็บมะม่วง ไปนะ อะไรได้ อยู่แล้ว ไม่เรียน ห้ามโยนสีแดง ว้าว
นี่มา
ห้ามโยนสีแดง โยนสีแดง
ฉันได้แค่ในฝัน
สไลเดอร์แรงว่า จบจนไม่เห็น จบจนไม่เห็นเลย ไม่เห็นไม่เห็น ว้ายขาดเลย เยอะ ได้เยอะ เยอะ
เราจะเล่นไม่เกินคลิป ทีละคลิปอะจะเล่นไม่เกิน20 นาทีนะ ไม่เกินประมาณ ไม่เกิน20
เอาอ่ะไม่เอาไปด้วย ถ้าขอลงสี สีมันก็สี เราจะไปแล้ว
นั่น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 
ได้เร็วเลย เออเยอะ ทำไมเร็วเลยเรา ยาก เอ้ย อะไรเนี่ย ตัดตก เพื่อนไม่ เอ้ย วันขอเล่นแบบ เล่นแบบ เราเล่นแบบสนุกแล้ว
ต่อ
ทำไมผมไม่ไป
ถึงแล้ว ทุกคนคือแบบ เฮ้ยเพื่อนสวัสดีจ้า อยู่มาสตรอเบอรี่นะ ไม่ใช่ว่าผีตามเธอมานะอย่านะตายห่าหมดเลยนะ ไปไปไป ชนะแล้ว ก็ ขอขอบคุณนะครับ คนที่ดูอยู่นะครับ ก็ ผมเนี่ย อยากให้ผู้ติดตาม 50 มาก เพราะว่าผมอยากไลฟ์ที่สุดเลยครับ อยากไลฟ์สดมาก ก็ช่วยติดตามให้ถึง 50 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย